ค่ะเรามาหมักหมูอบนะคะวันนี้ ใส่น้ำปลาใส่เกลือนิดหน่อยใส่น้ำปลาร้า ผงนัวนิดหน่อยนะคะ ดูดูดูหน้าตาอันนี้ใส่ ตามกระเทียมไปแล้วนะคะพริกไทยดำพริกไทยขาว เกลือนิดหน่อยนะคะ จะตำตะไคร้ค่ะ อบหมูสมุนไพรนะคะ ตำตะไคร้ให้แหลกนะคะ อบหมูสมุนไพร คลุกลงไปนะคะ จะดับคาวนะคะหมูสมุนไพร กินกับส้มตำนะคะ คลุกคลุกคลุกนะคะ คลุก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  หมูสมุนไพรยายฝนเองสูตรยายฝนเองนะคะ เราก็มาใส่เตาอบเลย ใส่เตาอบนะคะ เตาอบนะคะ เรียงให้เป็นระเบียบนะคะ อบอบอบ ไม่หมด ตั้งสองหม้อนะคะ สองหม้อนะคะ อบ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  อบเสร็จแล้ว เหลือก็ เดี๋ยวอบหม้อสองนะคะ หมูสมุนไพรยายฝนค่ะ วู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  อบนะคะอบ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  วันนี้เป็นผู้หญิงชั้นสูงนะคะ ผู้หญิงชั้นสูง กิน หมูหม้ออบนะคะ เด้อพี่น้องกินน้ำเดียวข้าวเทงเด้อตำมะฮุ่ง ตำมะฮุ่ง จะเตรียมเครื่อง มาอึกนะคะมาอึกมาอึก ตำส้วมตำส้วมกันค่ะ น้ำมะขาม ตำส้มตำ มาตำยั่วยั่วนัวนัวกันนะคะอบหมูไว้แล้วนะคะ กินกับตำมะฮุ่งค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมขอบคุณค่ะ